ลุงกำลังรื้อนะคะ ลุงกำลังซ่อมแซมให้หมอหนุ่มนะคะ
วันนี้จะอยู่ช่องช่างพงนานที่สุดในไลฟ์ครับ
ลุงกำลังซ่อมแซมหลังคาให้
พี่นาก็ไปบ้าน
ลื้อจ้ะลื้อลื้อไม่ได้ทำลื้อเลย
แม่ค้านะคะ รื้อรื้อเหรอ
ว่าจะขึ้นไปช่วยลุงแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ก็พยายามขึ้นสองทีสามทีนะครับ
ลุงรื้อให้หมอหนุ่มนะคะ
โอ้ขึ้นไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าไม่มีคนรื้อ
เอาปลาซอมาแล้ว ปลาซอ
สวัสดีครับคุณเบนครับ
เดี๋ยวเราเอา ไปจ่าย ข้าวปลาซอแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ ลุง
แก่แล้วเอา
ลุงพลกำลังรื้อหลังคากับโจ้นะคะ เพราะว่า จ้างเขาสองพันเขาก็ไม่เอาค่ะ
คุณชายดูแลสุขภาพด้วย ครับผม
เขาอยากได้มากกว่านั้นก็เลยไม่มีเงินลุงพลก็เลย
ทำอะไรครับตรงนี้ก็รื้อทำใหม่
รื้อออกเลยค่ะ
เอ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน รื้อแล้วก็จะทำใหม่อีกครั้ง
จะเอาดินเข้าไง
ใช่
เอาดินเข้า
อ๋อรื้อแล้วก็เอาดินเข้า
เออ แล้วก็ต่อมาทางนี้ เขาจะต่อหลังบ้านไง
ทำบ้านเอ่อหมอหนุ่มครับหมอหนุ่มเนาะ
อันนี้รื้อบ้านหมอหนุ่มนะคะ เพราะว่าเขาอยากรื้อแต่เขาไม่มีเงินรื้อ ว่าสองพัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ให้ช่าง ช่างเขาไม่เอาค่ะ
รื้อแล้วก็จะเอาดิน
ลุงพลก็เลยจะรื้อ
เข้ามา
รื้อให้เลยค่ะ แล้วก็จะทำใหม่ค่ะ หรือทำใหม่เอาดินข้าวนะคะ เพราะว่ามันเอาข้าวไม่ได้
คุณพลเป็นที่แล้วหรอครับ ไม่ไม่ได้เอาไว้ให้นางรำนะครับก็
ช่องด้านบนค่ะช่องด้านบนค่ะที่กระโดดตบมือนะมี เอฟ ซี พิมพ์ไว้แล้วค่ะเราไม่อยากพูดถึงชื่อ
ลุงพลอยู่ข้างบนนะคะ สวัสดีค่ะ เน็ตมันหายหายเนาะ ลำเบิร์ดดี หัวใจสีฟ้าเลยขอบใจมากๆนะลูกนะ เข้ามาก็เจอ อืมมุ เข้ามาก็เจอหมุนหมุนเลยค่ะ จ้าลูก มันโอ้ยเน็ตมันไม่ถึงแล้วมาหมุนหมุนอยู่แม่ ทำตั้งนานลูก มันหมุน ลุงพลกำลังรื้อให้หมอหนุ่มนะคะ เพราะว่า จ้างช่างก็มันแพงเลยไม่มีเงินลุงพล ก็กักตัวครบแล้วก็รื้อเลยค่ะ
ก็เขาพูดที่จะจ้าง
คุณจันยา
เขาเรียกสอง
เข้ามาก็เจอหมุนเลยค่ะ จ้า มันเน็ตไม่ถึงก็เลยหมุนหมุนหมุน เดี๋ยวรับสายหน่อยนะ ฉันจะโทรมีเรื่อง ฉันจะเอาอะไรให้คุณ เดี๋ยวฉันโทรไปนะ ให้มันถึง อันนี้ได้สี่นาทีแล้วฉันทำคลิปอยู่ แปดนาทีก็จะโทรหาแล้วนะคะ
ครบยัง
หรือแล้วเนาะ
โอ้ยสั่งมาสองอย่างไม่บอกเนาะ
เอ้า ก็สองอย่างกันนะจะกินพริกผัดเก่งกับ ก็เป็นอะไรนักหนาอ๋อ
เดี๋ยวไปมึงเดี๋ยวเพิ่งไปไหมเอานี่ไปด้วยไหม
ลุงลงมาแล้ว ลุงทำแป๊บเดียว เสร็จแล้ว
เกินไปเด็กแค่เขาก็บอกอยากนั่นเด็กน้อย
เห็นชื่อเลยลือแล้วว่านุ่มหมอหนุ่ม
ได้อะไรของมัน
เดี๋ยวตอนนี้นั่งพักก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกท่านเนาะ สวัสดีครับ
ลุงพลก็นั่งพักเหนื่อยนะคะ น้ำให้ลุงหน่อย
ต้องเอานี่ออกก่อน
จะไปงานตะปูสี่นะ น้ำตะปูสี่ไม่เหลือบอลนะ แสดงอยู่เดียวตะปูสี่
ว่าไงครับพี่หมอ
น้ำให้ลุงหน่อย
โทษนะคะ แม่ไปหน่อย
จ้าจ้าจ้า
ขออนุญาตนะคะแม่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะออกไปโน่นค่ะ
น้ำอะไรก็ได้
น้ำไม่น้ำไม่แช่ครับไปเอาอยู่ อุ้ย
อ่ะพี่นี่ครับ
ไป
เอามาหนุ่มดำอะไรอ่ะ เอาเหรอ
หมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้ว
ลุงกินลุงกิน
กินน้ำร้อน
ค่ะ
เอาอย่าง
ก็เดี๋ยวนี้นะคะก็ คนที่อะไร
เอาไหม
ข้าวข้าวค่ะข้าว น้องน้ำมนต์นะคะ นั่นเย็น กินง่ายๆ กินลูกชิ้นกินฮอนดอกก็แล้วข้าว ขออนุญาตนะคะคืออยากมอบทุนการศึกษาให้น้องน้ำมนต์กับน้องโอม
นะ
จากซาลีนาปลาแซ่บค่ะ จะมอบให้ให้ฟังด้วยนะคะ
ผมทำงานอยู่อะ
อ่า
ป้าแตน
ป้าออนก็ได้นะมาป้าออนก็ได้
ป้าออนเลย
ได้ไหม
ได้ค่ะ จะให้น้องน้ำมนต์กับน้องโอม
ป้าออนถูก
จ้ะ ผมรับก่อนก็ได้งั้นนะ
อ่ะ ขอมอบให้ลุงก่อนนะคะ
ครับ จากใครนะ
จากซาลีนาปลาแซ่บค่ะหนูนาค่ะ ช่องผ่านช่อง
ทำปลาร้าด้วย
ใช่ค่ะ
ทำน้ำพริกปลาร้า
ค่ะ
ทำหลายอย่าง
เอ๊ะแค่สองอย่างเดียวค่ะลุง YouTube กับปลาร้าค่ะ
รับตังค์ไว้ไหน
โอ้ย สาธุ
เอาไปฟอกเปล่า
โอ้ยไม่ขนาดนั้นค่ะลุง
พอพอมีรายได้หน่อยเขาจะมาฟ้องกันนะ
โอ้ย
ครับ
ก็พออยู่พอกินค่ะลุงขอบพระคุณค่ะ
สาธุครับสาธุด้วยครับ
น้ำจิ้มก็ไม่เอามาให้เนาะให้กินผักเฉย
เดี๋ยวจิ้มเลย
เหรอ
ขอมอบทุนการศึกษานะคะ
มีแล้ว
จากซาลีนาปลาร้าแซ่บค่ะให้น้องน้ำมนต์กับน้องโอมนะคะ
สวัสดีค่ะหนึ่งคนนะคะ
ห้องเรา
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวลอง
ฝาก
เดี๋ยวลองให้ป้าแตนหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ
เอาไปให้ ป้าแตนหน่อย